สวัสดีครับ ผมสุชาทิตนาคสวัสดิ์และนี่คือรายงานพิเศษ ท่านผู้ชมคงคุ้นเคยกันดีนะครับกับแบรนด์ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือค่าย ดี แท็ก นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของเทเลนอร์กรุ๊ปจากประเทศนอร์เวย์นั่นเองครับโดยที่ในวันนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปี ถือเป็นวันชาติของราชอาณาจักรนอร์เวย์ และขณะนี้ผมอยู่ที่โรงแรมมาริออตสุขุมวิทโดยที่สถานเอกอัครราชทูตนอร์เวย์ประจำประเทศไทย จัดงานเลี้ยงต้อนรับเนื่องในวันชาติของนอร์เวย์ครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมรายละเอียดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและนอร์เวย์จากคุณปิยพันธ์พินทองครับ
วันนี้ ณ โรงแรมมาริออตกรุงเทพ มีการจัดงานวันชาติประจำชาตินอร์เวย์ ภายในงานมีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก อาทิ เอกอัครราชทูตประจำประเทศต่างๆประเทศไทยเริ่มมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับนอร์เวย์ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด หลังจากที่นอร์เวย์ได้ประกาศเอกราชและแยกตัวออกจากสวีเดนโดยสันติ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับนอร์เวย์ใกล้ชิดกันมากขึ้น จากการเสด็จเยือนนอร์เวย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้แทนทางการทูตในระดับอัครราชทูต และได้ยกฐานะความสัมพันธ์ขึ้นเป็นระดับเอกอัครราชทูต ตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม จากนั้นนอร์เวย์ได้แต่งตั้งเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยมาตลอด ส่วนไทยเองได้เปิดสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงออสโล เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นายธีรกุลนิยมเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงออสโล ได้ให้ทัศนคติว่า นอร์เวย์นั้นเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดี เนื่องจากมีแหล่งน้ำมัน ทำให้ประเทศนั้นมีรายได้จากน้ำมันจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในอัตราที่สูง นั่นคือ สามสิบสามถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงมีเงินจำนวนมากสำหรับนำมาใช้ในการอุดหนุนในด้านสวัสดิการสังคม อุตสาหกรรมนอร์เวย์นั้นกระจายอยู่ตามเมืองต่างๆ โดยกรุงออสโลเป็นศูนย์กลางด้านการค้าการเงินและอุตสาหกรรมทางอาหาร ในภาคตะวันตกและภาคเหนือเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมน้ำมัน ภาคใต้เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมกระดาษ
นอร์เวย์มีชื่อทางการว่าราชอาณาจักรนอร์เวย์ มีพื้นที่ครอบคลุมส่วนตะวันตกของสแกนดิเนเวียในยุโรปเหนือ มีพรมแดนส่วนที่ติดต่อกับสวีเดนและฟินแลนด์ ยาวทั้งหมด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร ชาวนอร์เวย์เดินทางมาท่องเที่ยวในไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบ คน และเพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งมีสัดส่วนสูงเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรในนอร์เวย์ ซึ่งมีจำนวน สี่จุดแปด ล้านคน แหล่งท่องเที่ยวที่ชาวนอร์เวย์นิยมคือแหล่งท่องเที่ยวชายทะเลของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดภูเก็ต ปัจจัยที่ทำให้ชาวนอร์เวย์นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวในไทย เช่น การที่ไทยมีค่าครองชีพที่ไม่สูงนัก รวมถึงชายทะเลที่สวยงามของไทย โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การบินไทยยังได้เปิดเส้นทางบินตรงไทยนอร์เวย์ เพื่อรับรองนักท่องเที่ยวชาวนอร์เวย์และนักธุรกิจ ปัจจุบันนี้มีคนไทยอาศัยอยู่ในนอร์เวย์ประมาณ เจ็ดพัน คน มีสัญชาตินอร์เวย์แล้วกว่า สองพัน คน เมืองที่มีคนไทยอาศัยอยู่มากได้แก่กรุงออสโล เมืองเบอร์เกน และบริเวณรอบเมืองสตีวังเกอร์ และบริเวณรอบเมืองต่างๆอื่นอีก ในนอร์เวย์มีวัดไทยหนึ่งวัดชื่อวัดไทยนอร์เวย์ ตั้งอยู่ในเขตฟรอกเนอร์คอมมิวน ห่างจากกรุงออสโลไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ระบบการเมืองในนอร์เวย์มีรากฐานมาจากรัฐธรรมนูญของนอร์เวย์ที่ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ซึ่งประเทศนอร์เวย์ยึดเอาวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมในปีดังกล่าว เป็นวันก่อตั้งชาตินอร์เวย์ ราชอาณาจักรนอร์เวย์ก็เพิ่งครบรอบ สองร้อย ปีในการก่อตั้งชาติในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือเมื่อปีที่แล้ว และในปีนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ถือเป็นการครบรอบการก่อตั้งราชอาณาจักรนอร์เวย์เป็นปีที่ สองร้อยหนึ่ง ท่านเอกอัครราชทูตนอร์เวย์ก็ยังได้เน้นย้ำว่าการค้าในกรอบทวิภาคีระหว่างนอร์เวย์และไทย รวมถึงความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศทั้งสองก็จะยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีสืบไป
Has also invested in Thailand about thirty million, thirty-five billion baht, a sign of a long-term confidence in the Thai economy. Ladies and gentlemen, today we celebrate the deep friendship that exists between Norway and Thailand. It is my wish that we will see a continued sound and steady growth of Norwegian-Thailand relations and for a peaceful and sustainable development in both countries.
วิศรุตเกณฑ์กอบศรีถ่ายภาพ สุชาทิตนาคสวัสดิ์ ไทยวิชั่นชาแนล รายงาน